เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าได้จับกลุ่มแรงงานเถื่อนกีบหมู ล้างบาง คนงานเถื่อนพม่าเขมรลาวแต่ไทยรอดครับ เพราะว่าไทยมีบัตร ครับเมื่อวานนี้ได้จับกลุ่มตำรวจเข้าไป พันกว่านายรถสิบกว่าคันครับไปจับกลุ่มแรงงาน กีบหมู แม่คงแม่ค้าขายของตาม ก็ได้จับกลุ่มหมดเลยครับ จับกลุ่ม ก็แรงงานเถื่อนครับ ไม่มีบัตรลักลอบเข้ามาทำงานค่าแรงก็แพงเกิน ครับ คนหนึ่งค่าแรงก็วันหนึ่งเจ็ดแปดร้อยครับ ผัวเมียก็คู่หนึ่งพันสามพันสี่ครับ ค่าแรงเกินกำหนดครับผมกำหนดกำหนดที่ ค่าแรงประเทศไทยกำหนดไว้ครับ เจ้าหน้าที่ได้ไปจับกุมไล่ล่า ขึ้น ไล่ขึ้นรถจับกุมได้ตั้ง พันสองพันคนครับ ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เข้าไปไล่ แรงงานเถื่อนค่าแรงแพงครับ ก็ เลยได้ถ่ายภาพถ่าย คลิปไว้ ครับผมในงาน พม่า เขมรลาวครับผม บางคนก็มีบัตรบางคนก็ไม่มีบัตร ลักลอบเข้ามาโดยไม่ถูกต้องครับบางคนก็มีพาสปอร์ตก็รอดไปครับผม อย่างนี้มัน เท่ากับมาอาศัยอยู่ประเทศไทย และก็ค่าแรงก็มาตั้งขึ้นเองครับค่าแรง ตั้งแพงเกินราคาที่ค่าแรงกำหนดไว้ของคนไทยครับผมปกติคนไทย ค่าแรงมาตรฐานก็สามสี่ร้อยครับผม นี่ก็ดีแล้วขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เข้าไปจับกุม นะครับผมแรงงาน ไทย ล้างบางครับผม ก็ช่องเขยอำนาจ ได้ถ่ายทำวิดีโอและคลิปนี้โปรดดูวิดีโอ แชร์ คลิปวิดีโอแชร์ไปให้ทั่วถึงประเทศไทยทั่วถึงทั่วโลกครับผมเพื่อจะเป็นเยี่ยงอย่างให้กับแรงงานเข้ามาทำงานในประเทศไทยให้ถูกต้องตามกฎหมายครับผม ก็คลิปนี้ก็ฝากด้วยนะครับผมฝากแชร์ฝากดูคลิปครับ ก็ช่องเขยอำนาจ Channel ครับก็ขอขอบคุณขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผม ก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มาผลักดันล้างบางครับแรงงานเถื่อนที่ ค่าแรงเกิน มาตรฐานค่าแรงเกินแพง เกินไปครับผมก็ คลิปนี้ก็ฝากทุกๆคนครับผมถ้าจะเข้ามาทำงานในประเทศไทยก็ต้องมา ทำงาน มา ด้วยความถูกต้องครับมามีพาสปอร์ตมีเอกสารให้ครบครับผมเพื่อเราจะอยู่ในประเทศไทยได้ อย่างไม่ต้องวิ่งต้อง หนีหลบซ้อนครับผมก็ นี่ครับ สวัสดีครับผม